ฝันเห็นวัวหมายถึง การที่ฝันเห็นวัวนั้นมีความหมายของความฝันว่า ในช่วงเวลานี้ให้เจ้าของความฝันระวังการถูกคนที่มีอำนาจเหนือกว่ารังแก หรือกำลังจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุจนเลือดตกยางออกได้ ให้ระมัดระวังการใช้ชีวิตประจำวันให้มาก จิตใจจะเกิดความกังวล หรือมีความคิดสับสนวุ่นวาย ควรหาโอกาสผ่อนคลายบ้าง ในเรื่องของหน้าที่การงาน คนทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำการค้าขาย อาจจะต้องมีคนมาช่วยเจรจา จึงจะทำให้ธุรกิจการค้าเป็นไปอย่างราบรื่น ควรหาที่ปรึกษาที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มาช่วย จึงจะทำให้ธุรกิจผ่านวิกฤตไปได้ ด้านการเงินมีเรื่องต้องใช้จ่ายมาก อาจมีเหตุที่ทำให้ต้องกู้หนี้ยืมสินมาใช้ สำหรับการฝันเห็นวัวในแง่ความหมายของเรื่องความรักนั้น คนที่โสดจะมีโอกาสได้พบคนสูงวัยเข้ามาทำความรู้จัก แต่จะถูกใจคุณหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนคนมีคู่แล้วให้ระวังเรื่องคู่ครองเจ็บป่วย หรือเกิดอุบัติเหตุ ควรติดตามดูแลเขาให้ดี ฝันเห็นฝูงวัว การได้ฝันเห็นวัวเป็นฝูง มีความหมายว่าให้เจ้าของความฝัน ระวังผู้ใหญ่ในบ้านจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จะมีโอกาสได้พบมิตรใหม่ที่มีอายุมากกว่า ด้านการงานอาจเกิดความเปลี่ยนแปลง อาจต้องลาออกจากงานหรือเปลี่ยนอาชีพใหม่ไปเลย ในช่วงเวลานี้จะมีคนมาติดต่อขอร่วมทุนด้วย แต่ต้องตรวจสอบประวัติให้ดี ไม่เช่นนั้นอาจเกิดปัญหาติดตามมาในภายหลัง ด้านการเงินอาจมีเหตุต้องเสียเงิน ให้กับคนที่ไม่จริงใจกับคุณเท่าไหร่นัก ส่วนในความหมายของความรักนั้น คนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจเกิดปัญหาความไม่เข้าใจกัน ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ฝันว่าวัววิ่งไล่ การที่ได้ฝันเห็นวัววิ่งไล่ มีความหมายว่า